สวัสดีค่ะ อยู่กับเอมมี่นะคะ กับช่องเอมมี่เรดี้ค่ะ
だろうな、青い影が揺れる街角。
สำหรับวันนี้นะคะ เอมมี่จะพาไป reaction เพลงของ พี่แจ๊สปุ๊กนิกปานกุ๊กยองยองนะคะ ใช่ไหมเรียกถูกไหม ซึ่ง ไม่ธรรมดานะคะ เพลงนี้นะคะได้ feat กับตำนานอย่างน้าแอ๊ดนะคะแอ๊ดคาราบาวเนาะชื่อเพลงว่า แจ๊สแอ๊ด นะคะ ซึ่งปกติเนี่ยกับพี่แจ๊สเนี่ยเราก็จะเห็นเขาในมุมที่ตลกตลกแล้วก็เวลาเขาปล่อยเพลงมาทีนึงเนี่ย อาจจะเป็นแบบว่าเพลงสนุกสนานนะคะ หรือเป็นเพลงแนวให้กำลังใจนะคะ อย่างเพลง แจ๊สแอ๊ด เนี้ยเราก็ยังไม่ได้ฟังเลยว่าเพลงเขามีเนื้อหาเป็นยังไง เป็นเพลงเร็วหรือเป็นเพลงช้านะคะ ยังไงเดี๋ยวตามไป react ด้วยกันเลยนะคะ ก่อนจะไปดูยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้เอมมี่ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ไปกันค่ะ เริ่มค่ะ ไป อืม อืม
Jspkk ไม่ใช่ลูกเศรษฐีชีวิตฉันต้องดิ้นรน เดินบนถนนอิจฉาคนร่ำรวย เพชรนินจินดาซุปเปอร์คาร์โคตรสวย ไอ้ฉันโคตรสวยเสือกเกิดมาจน บ้านคนอื่นใหญ่โตมโหฬารบ้านฉันแคมป์คนงานสร้างจากสังกะสี คนรวยกระซิบกันกังวานทั้งปัตตภีคนจนตะโกนทั้งที่ใหญ่ไม่มีใครฟัง
ลองจับหัวใจนั่นไงยังไม่หยุดเต้นมันยังเต้นตุบตับ
ขนลุกอ่ะ
นี่แหละความหวังบางทีเบื้องบนอยากลองของเราบ้างก็ช่างหัวมันกัดฟันก้าวต่อไป เจ็บหรือจนอย่าบ่นเบื่อยอท้อถึงน้ำตาคลอบอกไปเลยยังไหว ลุยพร้อมชนไม่ต้องสนหน้าไหนเพราะใจกูยังได้
ทำไมเราขี้แยเราจะร้องไห้อีกแล้วอ่ะ
ต้นทุนต่ำใครว่าดีไม่ได้ แม้ปีนป่ายจนตะวันทอแสงคนรวยไม่เข้าใจหรอกมาม่ายังแพงร่างกายหมดแรงใจตะแบงว่าได้อยู่ ฮ่า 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 แม้ขัดสนไม่เคยโทษพ่อแม่ แม้ย่ำแย่ไม่เคยโทษฟ้าดิน ถึงเราเป็นไก่ทะยานใช้นกบิน พูดโผผินทั้งที่กูบินไม่ได้ ลองจับหัวใจนั่นไงยังไม่หยุดเต้นมันยังเต้นตุบตับนี่แหละความหวังบางทีเบื้องบนอยากลองของเราบ้างก็ช่างหัวมันกัดฟันก้าวต่อไป เจ็บหรือจนอย่าบ่นเบื่อย่อท้อถึงน้ำตาคลอบอกไปเลยยังไหว
น้ำตาคลอจริง
ลุยพร้อมชนไม่ต้องสนหน้าไหนเพราะใจ
ๆอืม
กูยังได้อยู่
ลองจับหัวใจนั่นไงยังไม่หยุดเต้นมันยังเต้นตุบตับนี่แหละความหวังบางทีเบื้องบนอยากลองของเราบ้างก็ช่างหัวมันกัดฟันก้าวต่อไป เจ็บหรือจนอย่าบ่นเบื่อย่อท้อถึงน้ำตาคลอบอกไปเลยยังไหว ลุยพร้อมชนไม่ต้องสนหน้าไหนเพราะใจกูยังได้อยู่
โอ้ย โอ้ย เกลียดเพลง
ลองจับหัวใจนั่นไงยังไม่หยุดเต้นมันยังเต้นตุบตับนี่แหละความหวัง
โอ้ยจบแล้วทุกคน
บางทีเบื้องบนอยากลองของเราบ้าง
อ่ะฟังให้จบเราฟังให้จบคลิปเลย
ก็ช่างหัวมันกัดฟันก้าวต่อไป
ขอขอรวบรวมสติแป๊บหนึ่งนะคะ
เจ็บหรือจนอย่าบ่นเบื่อย่อท้อถึงน้ำตาคลอบอกไปเลยยังไหว
<laughs>
ลุยพร้อมชนไม่ต้องสนหน้าไหนเพราะใจกูยังได้อยู่
เย้ จบแล้วค่ะทุกคนแป๊บหนึ่งนะ งา ทำไมตัวเองเป็นคนขี้แยอย่างเงี้ย โอเค สรุปแล้วเพลงนี้นะคะ ก็ฟังครั้งแรกเนี่ยที่เราพยายามจับใจความนะคะ ซึ่งเป็นเพลงให้กำลังใจจากกับคนสู้ชีวิตนะคะ แบบว่า แม้ว่าเราอ่ะจะเกิดมาจนนะคะ เราก็ นะคะ เสียง แม้ว่าเราจะเกิดมาจนแต่เราก็ต้องพยายามสู้ต่อไปเนาะ คือแบบ หัวใจยังเต้นอยู่อ่ะ เพราะฉะนั้นสู้ต่อไปเนาะ แม้ว่าจะล้มบ้างท้อบ้างก็ <laughs> สุดยอด ขอบคุณเพลงให้กำลังใจแบบนี้นะคะ ไม่ผิดหวังจริงๆเลยแม้ฟังรอบเดียวแล้วเราขี้แยมากอ่ะ แบบ เซนซิทีฟเนาะ พูดแทบจะไม่ออกเลยอ่ะ ขึ้นจมูก <laughs> ก็เพลงนี้ก็ทั้ง ไม่ว่าจะเป็นตัว เอ็ม วี เขาถ่ายบรรยากาศออกมาได้แบบว่าสวยงามและเป็นของคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองกรุงจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สู้ชีวิตนะคะ เพลงนี้ก็ ให้กำลังใจได้ดีมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ แล้วก็วันนี้ สติเริ่มจะไม่อยู่แล้ว คือแบบ ขี้แยอะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เสียง สวัสดีค่ะ